สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ จากสวนน้อยๆนะคะ ระเบียงหลังบ้านนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้นะคะ นี่หายไปหมดแล้ว ใบมะกรูดนะคะ ตัดใบออกนะคะ ไปแจกเพื่อนแล้วก็นี่ ตอนนี้แตกใบสวยมากค่ะทุกคน นี่ยอดมาใหม่เต็มเลย อันนี้นะคะเป็นแบล็คเบอร์รี่นะจ๊ะปลูกเอง ซื้อมาปลูกนะคะ อันนี้ดำแล้วหนึ่งลูกนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ที่เหลือคือดกมาก ดกจริง อันนี้มะนาวนะคะ เราจะบอกว่าซื้อมาปลูกปีที่สามแล้วทุกคน แต่จะบอกว่าติดลูกแล้วก็ร่วงอ่ะ เกิดจากสาเหตุอะไรอ่ะ เออ อ่ะมาต่อจ้า ระเบียงบ้านที่ฉันยังไม่เสร็จนะคะ วันนี้จะพามาดูอ่ากระเทียมช้างนะคะ ซึ่งพี่หลีได้มาจากอิตาลีนะจ๊ะ เออ นี่ วันนี้พี่หลีก็ทำการนะคะ ขุดซากถอนโคน อันนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นเขานี่ อันนี้นะคะ ตัวนี้ก็ขุดออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะหัวเล็กๆกลีบเล็กๆนะคะ นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเริ่มมากลีบใหญ่หน่อยเห็นไหม อันนี้นะคะหนึ่งกลีบนะคะ นี่นะคะ นี่หนึ่งกลีบนะ นี่ได้ประมาณสองหกกลีบนะคะ อันนี้ อันนี้ก็หัวอ่ากลีบใหญ่อยู่เด้ อันนี้นะคะ ปลูกกระเทียมได้หอมจ้า เก่งไหมล่ะ เออเด้ อันนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็เริ่มเป็นกลีบแล้ว แต่พี่หลิถอนออกก่อนนะคะ นี่ก็เลยได้แค่นี้ ใจร้อนไปหน่อย อันนี้นะคะ ถอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเห็นไหม เห็นตัวกลีบเขาไหม นี่นะคะ สุดยอดเลย นี่ อันนี้นำเสนอเพิ่งถอนขึ้นมาเมื่อกี้เลยค่ะทุกคน นี่ดูหลุมเขาเด้ ดูต้นเขานะคะ นี่ต้นกระเทียมเด้อ นี่นะคะ ดูกลีบหนึ่งทุกคน ใหญ่มากเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวมาถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่แบบภูมิใจนำเหนอ โอ้ยเลิศนี่ กระเทียมช้างพี่หลิ ยังเห็นรูปร่างไม่ชัดใช่ไหม เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นผักบุ้ง ปีนี้ผักไม่ค่อยสวยเลยอ่ะทุกคน อันนี้นะคะหว่านเมล็ดไว้นะคะ ก็เกิดปะเปาะแปะๆนะคะ ที่เหลือเป็นหญ้าหมดนะคะทุกคน ปลูกผักแต่หญ้าขึ้นเก่งไหมล่ะ เออ นี่นะคะ นี่โหระพานะคะ หว่านเต็มเหมือนกันนะคะ แต่เกิดปะเปาะแปะๆนะคะ เก่งมากค่ะ ปลูกผักแต่ได้หญ้านะจ๊ะ เออ เดี๋ยวพี่หลิไปล้าง ไปล้างหัวกระเทียมก่อนนะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ดูอีกทีนึง ตอนแรกก็กะจะเอาไปล้างนะคะ ให้ดู แต่ทีนี้คือแบบ เราว่าเราจะตากแห้งก่อนดีกว่า นี่นะคะ ดูกลีบเขาสิ ดูความใหญ่เขานะคะ คือใหญ่จริงๆ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย ดูดิ ฝ่ามือเรากับหนึ่งกลีบนะ นี่นะคะ เนี่ย ดูเขาใหญ่มาก แตกต่างกับกระเทียมแบบทั่วไปมากนะคะ นี่ ส่วนน้อยๆค่ะทุกคน กระเทียมช้างจ้า